สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 999 สูตรคำนวณ Channel นะคะ คลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิป เด่นล่าง 3 ตัวนะคะ เดินที่หลัก 10 นะคะ คลิปนี้นะคะก็จะมีทั้งหมด 2 สูตรเป็นสูตรเก่าแล้วก็สูตรใหม่นะคะ สูตรที่ 1 นะคะเป็นสูตรใหม่วิธีการคำนวณนะคะ ใช้รางวัลที่ 1 ใช้หลักร้อย หลักหน่วย ใช้รางวัลเลขหน้าหมุนครั้งที่ 1 นะคะ ใช้หลักหน่วยแล้วก็ใช้รางวัลเลขท้ายหมุนครั้งที่ 1 ใช้หลักหน่วยคูณ 2 นะคะ สูตรที่ 1 1 นะคะ หลักร้อย บวก 6 หลักหน่วย บวก 4 หลักหน่วย บวก 3 คูณ 2 นะคะ หลักหน่วย ได้ 6 บวกตามด้วย 7 คงที่นะคะ 1 บวก 6 นะคะ เป็น 7 บวก 4 เป็น 11 บวก 6 เป็น 17 บวก 7 เป็น 24 นะคะ เลขเด่นตัวแรกคือ 4 นะคะ 4 บวก 1 ได้ 5 5 บวก 1 นะคะ ได้ 6 ต่อกันด้วยสูตรที่ 2 นะคะ สูตรที่ 2 เป็นสูตรเก่า วิธีการคำนวณนะคะ ใช้รางวัลเลขหน้า หมุนครั้งที่ 1 นะคะ ใช้หลัก 10 แล้วก็ใช้รางวัลเลขท้ายหมุนครั้งที่ 1 ใช้หลัก 10 เหมือนกันนะคะ 0 นะคะ บวก 3 บวกตามด้วย 2 นะคะ คงที่ 0 บวก 3 บวก 2 นะคะ ได้ 5 5 บวก 1 นะคะ ได้ 6 6 บวก 1 ได้ 7 เลขที่ออกนะคะ 6 0 เข้าที่ 6 นะคะ หลัก 10 งวดนี้นะคะ ชน 2 ตัว 5 แล้วก็ 6 นะคะ งวดถัดมานะคะ6หลักร้อย บวก0หลักหน่วย บวก5นะคะหลักหน่วย บวก7นะคะคูณ2ได้14บวกตามด้วย7คงที่นะคะ6บวก0บวก5นะคะเป็น11บวก4เป็น15บวก7เป็น22เลขเด่นตัวแรกนะคะคือ2 2บวก1ได้3 3บวก1ได้4นะคะ สูตรที่1ต่อกันด้วยสูตรที่2 8บวก3นะคะ บวกตามด้วย2คงที่8บวก3บวก2นะคะได้13เลขเด่นตัวแรกคือ3 3บวก1ได้4 4บวก1นะคะได้5เลขที่ออกนะคะ4 2เข้าที่4นะคะหลัก10ชน3แล้วก็4นะคะงวดนี้ชน2ตัว งวดถัดมานะคะ5หลักร้อย บวกนะคะ3หลักหน่วย บวก4นะคะ หลักหน่วย บวก1คูณ2ได้2บวกตามด้วย7นะคะ คงที่5บวก3นะคะเป็น8บวก4เป็น12บวก2เป็น14บวก7นะคะ ได้21เลขเด่นตัวแรกคือ1 1บวก1ได้2 2บวก1นะคะ ได้3ต่อกันด้วยสูตรที่2นะคะ9 9นะคะบวก2บวกตามด้วย2นะคะคงที่9บวก2บวก2นะคะเป็น13เลขเด่นตัวแรกคือ3 3บวก1ได้4นะคะ4บวก1ได้5เลขที่ออกนะคะ3 1 เข้าที่3นะคะ หลักสิบ งวดนี้นะคะชนตัวเดียว งวดถัดมานะคะ5หลักร้อยบวก4หลักหน่วยบวก8หลักหน่วยบวก7คูณ2ได้14บวกตามด้วย7นะคะคงที่5บวก4เป็น9บวก8เป็น17บวก4เป็น21บวก7เป็น28นะคะ เลขเด่นตัวแรกคือ8 8บวก1ได้9 9บวก1ได้10ใช้0นะคะสูตรที่2 2บวก4บวกตามด้วย2คงที่2บวก4บวก2นะคะได้8 8บวก1ได้9 9บวก1ได้0เลขที่ออกนะคะ8 9เข้าที่8หลักสิบนะคะ งวดนี้ชน3ตัวนะคะ ต่อมา5หลักร้อย บวก3หลักหน่วย บวก9หลักหน่วย บวก8คูณ2ได้16บวกตามด้วย7นะคะ คงที่5บวก3นะคะเป็น8บวก9เป็น17 17บวก6เป็น23 23บวก7นะคะเป็น30เลขเด่นตัวแรกคือ0 0บวก1ได้1 1บวก1ได้2นะคะ ต่อกันด้วยสูตรที่2 3บวกนะคะ7บวกตามด้วย2คงที่3บวก7บวก2นะคะได้12 2บวก1ได้3 3บวก1ได้4เลขที่ออกนะคะ2 1เข้าที่2นะคะ หลักสิบงวดนี้ชน2ตัวเดียวนะคะ ถัดมานะคะงวดต่อมา3หลักร้อยนะคะ บวก6หลักหน่วยบวก1หลักหน่วยบวก1คูณ2ได้2บวกตามด้วย7นะคะ คงที่ 3บวก6เป็น9บวก1เป็น10นะคะ บวก2เป็น12บวก7เป็น19เลขเด่นตัวแรก คือ9นะคะ9บวก1ได้10ใช้0 0บวก1ได้1นะคะ สูตรที่2นะคะ3บวก2บวก2คงที่นะคะ3บวก2บวก2นะคะได้7 7บวก1ได้8 8บวก1ได้9นะคะ เลขเด่นสูตรแรกนะคะได้901สูตรที่2นะคะได้789งวดนี้นะคะก็ จะชนที่9ตัวเดียวเนาะจะมาหรือไม่นะคะจะเดินต่อหรือไม่ ตัวชนบางครั้งก็อาจจะมาหรืออาจจะไม่มาก็ได้นะคะก็ลองวิเคราะห์แล้วก็พิจารณาดู สูตรที่2นะคะที่เป็นสูตรเก่าเนาะก็จะเป็นสูตรนี้เลยนะคะ สูตรนี้เลย แต่ว่าช่วงแรกๆเนาะก็จะเดิน แอดก็ไม่ค่อยได้สังเกตนะคะก็จะเดิน10หน่วยนะคะ10หน่วยแล้วก็ หน่วยแล้วก็หน่วยแล้วก็10 10 10แล้วก็10แล้วก็10หน่วย แล้วก็10นะคะแต่จริงๆ ถ้าเราเจาะเนาะก็จะ10ตั้งแต่งวดนี้มานะคะ จะเดินที่หลัก10ยังไม่หลุดจากหลัก10นะคะก็ลองดูค่ะ สูตรนี้เลยนะคะเป็นสูตรเก่าเนาะ คลิปนี้นะคะก็ตามนี้เลยค่ะ เลขเด่นสูตรที่1นะคะเป็นสูตรใหม่ได้901สูตรที่2นะคะเป็นสูตรเก่าได้789นะคะ คลิปนี้นะคะก็มีเท่านี้นะคะขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ